เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลย เราจะลบคลิปออกให้ครับ สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้าบ้านสวยๆให้ท่านผู้ชมได้เลือกกันอีกแล้วนะครับ หลังนี้เป็นพูลวิลล่าครับเนื้อที่กว้างราคาจับต้องได้ครับ ขนาดที่ดิน 100 ตารางวาเลยนะครับ หลังนี้ซื้อไปก็สามารถปล่อยเช่ารายวันได้ครับ ตรงนี้ไม่มีค่าส่วนกลางด้วยนะครับ แต่สภาพแวดล้อมสวยงามครับน่าอยู่ อยู่ห้วยใหญ่ครับติดกับ Black Forest Cafe ครับ ไม่รวมค่าโอนนะครับ หลังนี้ราคา 5.8 ล้านบาทครับ เป็นชื่อบุคคลนะครับ ไม่ใช่เป็นของนิตินะครับ มี 3 ห้องนอน 4 ห้องน้ำครับ พร้อมสระว่ายน้ำในตัวเนื้อที่ 100 ตารางวากันเลยทีเดียว พร้อมเฟอร์นิเจอร์และเครื่องใช้ไฟฟ้าครบครันนะครับ หมู่บ้านสามารถปล่อยเช่าได้นะครับรายวันรายเดือนไม่มีค่าส่วนกลางด้วยครับ พิกัดอยู่พัทยานะครับห้วยใหญ่พัทยา บรรยากาศรอบๆนะครับ สวยงามน่าพักผ่อนครับจะทำเป็นบ้านพักตากอากาศก็เหมาะนะครับ ตรงนี้ ท่านใดสนใจก็สามารถติดต่อสอบถามผู้ขายโดยตรงได้เลยนะครับ เบอร์โทรผู้ขายอยู่ใต้คลิปเช่นเคย ทางเราก็เป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นนะครับ ไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้าครับ ตอนนี้ก็มาดูภายในบ้านกันบ้างครับ พร้อมกับเฟอร์นิเจอร์ครบครันตามรูปนี้เลยนะครับ เข้าอยู่ได้เลยนะครับ หรือจะปล่อยเช่าสร้างรายได้ได้เลย ตรงนี้นะครับสวยๆคุ้มๆครับ ตกแต่งโปร่งโล่งสบายครับ เหมาะสำหรับการพักผ่อน ดูกันเรื่อยๆนะครับ ถ้าสนใจก็ติดต่อกับเจ้าของได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ